สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะเรื่องที่เอามาเล่าเป็นเรื่องของรัชกาลที่สี่ที่ทรงห้าม มิให้เล่นแอวลาวค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ห้ามทักเรื่องอ้วนผอมด้วยนะคะถ้าทักเนี่ยจะมีการโบยถึงห้าสิบทีด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังมาติดตามกันเลยค่ะว่าทำไมถึงห้ามไม่ให้เล่นแอวลาวและห้ามไม่ให้ทักอ้วนผอมค่ะ หลังจากสงครามเจ้าอนุวงศ์สิ้นสุดลงในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์สยามก็มีอิทธิพลเหนือดินแดนอาณาจักรล้านช้างทั้งหมด กองทัพสยามได้กวาดต้อนชาวลาวจากเมืองเวียงจันทน์แล้วก็เมืองอื่นๆที่อยู่ฝั่งขวาแม่น้ำมาเป็นเชลยศึกแล้วก็ให้อพยพชาวลาวที่กวาดต้อนมาไว้ตามเมืองต่างๆอย่างเช่นสระบุรีลพบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีเป็นต้น เชลยศึกชาวลาวได้นำศิลปะการแสดงติดตัวมาด้วยค่ะนั่นก็คือการขับลำและการเป่าแคนที่ชาวสยามเรียกว่าแอวลาวหรือลาวแคน เป็นการขับลำที่มีเสียงแคนเป็นเสียงประสานทำนองผู้เล่นจะมีสองคนก็คือหมอลำเป็นผู้ขับร้องแล้วก็หมอแคนเป็นผู้ทำหน้าที่เป่าแคนให้เป็นทำนองประกอบในการขับลำ การเล่นแอวลาวหรือลาวแคนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในชุมชนชาวลาวที่อาศัยอยู่แถบเมืองสระบุรีเมืองลพบุรี เจ้านายพระองค์หนึ่งที่ทราบกันในนามของกรมขุนอิสเรศรังสรรค์หรือเจ้าฟ้าน้อยพระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ก็ทรงได้รับการบวรราชาภิเษกขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือที่ออกพระนามกันว่าวังหน้า ซึ่งมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดแคนเป็นพิเศษเนื่องจากพระองค์เมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นกรมขุนอิสเรศรังสรรค์ มักจะเสด็จไปประพาสประทับตามถิ่นที่มีบ้านลาวเมืองนครชัยศรีบ้างเมืองพนัสนิคมบ้าง แต่สถานที่ที่พระองค์ชอบเสด็จไปประทับอยู่บ่อยๆก็คือตำหนักบ้านสีทาเมืองสระบุรีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวังสีทาความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างสมเด็จพระปิ่นเกล้ากับชาวลาวเมืองสระบุรีจึงมีมากการที่สมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงโปรดแคนนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณผู้ฟัง กล่าวกันว่าพระองค์ทรงเป่าแคนได้ตั้งแต่เมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นกรมขุนอิสเรศรังสรรค์ซึ่งปรากฏในจดหมายของหมอบัตเลบันทึกไว้ลงวันที่แปดมกราคมพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า มีความตอนหนึ่งว่า เจ้าฟ้าน้อยทรงพาหมอบัตเลกับภรรยาชมเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเป็นเครื่องลาว หมอบัตเลเคยทราบว่า เครื่องลาวนี้ก็คือแคนนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง หมอบรัดเลย์เคยทราบว่าแคนมีเสียงไพเราะมาก อยากจะได้ฟัง จึงถามว่าใครๆที่อยู่ในที่นี้เป่าแคนได้บ้าง เจ้าฟ้าน้อยตรัสตอบว่าได้สิ แล้วพระองค์จึงหยิบแคนขึ้นทรงเป่า และตรัสถามหมอบรัดเลย์ว่าต้องการจะฟังแอวด้วยหรือ เมื่อหมอบรัดเลย์ตอบรับแล้ว พระองค์จึงทรงเรียกคนใช้เข้ามาคนหนึ่ง คนใช้นั้นเข้ามาทำความเคารพโดยคุกเข่ากราบลงสามครั้งแล้วก็นั่งลงยังพื้น คอยฟังแคน ครั้นได้จังหวะก็เริ่มแอวอย่างไพเราะจับใจ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ แอวลาวหรือลาวแคนได้รับความนิยมสูงสุด ตามวังเจ้านายก็นิยมให้มีแคนแล้วก็พวกแอว ดังเช่นที่วังของกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ปรากฏในบันทึกของเซอร์ยอนเบลริง ราชทูตแห่งอังกฤษที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยรัชกาลที่สี่ว่า หลังจากที่รับประทานอาหารแล้ว กรมหลวงวงศาได้มีรับสั่งให้หาพวกลาวมาแอวลาวเป่าแคนให้พวกเราดู แคนนั้นทำด้วยไม้ไผ่ขนาดต่างๆ เจาะรูอย่างครุย แต่ที่ปากเป่านั้นทำเหมือนกับเครื่องฟากิโอเลต เครื่องเสียงดนตรีนั้นเป็นเสียงหวานและเกลี้ยงดูเหมือนจะหัดเป่าได้ง่าย การเต้นรำของพวกลาวนั้นก้าวจังหวะช้าๆ สาวลาวทุกคนถือเทียนรำไปมาดูงามดี เมื่อการเล่นแอวลาวหรือลาวแคนได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลาย ทั้งเจ้านายในราชสำนักและก็ราษฎรทั่วไป ทำให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่พอพระราชหฤทัยเป็นอันมาก จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวใกล้สวรรคต รัชกาลที่สี่จึงได้ประกาศห้ามไม่ให้เล่นแอวลาว ซึ่งมีข้อความในประกาศบางตอนว่า ก็การบัดนี้เห็นแปลกไปนัก ชาวไทยทั้งปวงละทิ้งการเล่นสำหรับเมืองตัว คือปี่พาทย์โหรี เสภาครึ่งท่อน ปรกไก่สกวา เพลงไก่ป่า เกี่ยวข้าว และละครร้องเสียหมด พากันเล่นแต่ลาวแคนไปทุกหนทุกแห่ง ทุกตำบล ทั้งชายและหญิง จนท่านที่มีปี่พาทย์มโหรีในที่มีงานโกนจุกบวชนาค ก็หาลาวแคนมาเล่นหมดทุกแห่ง ราคาหางานหนึ่งแรงถึงสิบตำลึง สิบสองตำลึง การที่เป็นอย่างนี้ ทรงพระราชดำริเห็นว่าไม่สู้งาม ไม่สู้ควรที่การเล่นอย่างลาวจะมาเป็นพื้นเมืองไทย ลาวแคนเป็นข้าของไทย ไทยไม่เคยเป็นข้าลาว เจ้าอย่างลาวมาเป็นพื้นของไทยไม่สมควร ประกาศอันนี้ถ้าไม่ฟังยังขืนเล่นลาวแคนอยู่ จะให้เรียกภาษีให้แรง ใครเล่นที่ไหนจะให้เรียกแต่เจ้าของที่และผู้เล่น ถ้าลักเล่นจะต้องจับปรับให้เสียภาษีสองต่อสามต่อ ซึ่งประกาศอันนี้นะคะ ได้ประกาศในวันศุกร์เดือนสิบสองแรมสิบสี่ค่ำปีฉลูค่ะคุณผู้ฟัง สาเหตุที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงไม่พอพระทัยในการเล่นลาวแอวหรือลาวแคน เนื่องจากพระองค์ทรงเกรงว่าการละเล่นของสยามในเวลานั้นก็คือพวกปี่พาทย์มโหรี เสภาครึ่งท่อน สกวา เพลงไก่ป่า เพลงเกี่ยวข้าว และก็ละครร้องจะสูญหายไป เพราะชาวสยามพากันเล่นแอวลาวไปเสียหมด พระองค์อาจจะมีทัศนคติชาตินิยม ดังปรากฏในคำประกาศตอนหนึ่งว่า ลาวแคนเป็นข้าของไทย ไทยไม่เคยเป็นข้าลาว จะเอาอย่างลาวมาเป็นพื้นของไทยไม่สมควร และทรงอ้างว่าการเล่นแอวหรือลาวแคนทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ กล่าวคือฝนแล้ง ส่วนหนึ่งพระองค์น่าจะวิตกว่าเนื้อหาในบทแอวมีนัยยะเป็นการปลุกระดมต่อต้านอำนาจรัฐ ถ้ามีการลุกฮือขึ้นต่อสู้จะเกิดปัญหากระทบต่อความมั่นคงของรัฐได้ เพราะเนื่องจากในอดีตมีวรรณกรรมสมัยของพระเจ้าอนุวงศ์ที่เรียกว่าสารลึบพระสูรหรือลึบพระสูรสันนิษฐานว่าเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทร์เป็นผู้ประพันธ์ มีเนื้อหาบรรยายถึงความเจ็บแค้นที่ลาวต้องสูญเสียอิสรภาพ และเป็นการปลุกระดมชาวลาวขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐสยาม จึงส่งผลให้เกิดเหตุการณ์กบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งนั่นก็เป็นบทเรียนในรัชกาลที่ผ่านมาที่อาจทำให้รัชกาลที่สี่ทรงตระหนักในเรื่องนี้ จึงมีประกาศห้ามไม่ให้เล่นแอวลาวหรือลาวแคนตั้งแต่บัดนั้นจนสิ้นรัชกาลของพระองค์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการห้ามที่ไม่ให้มีการทักทายว่าผอมหรือว่าอ้วนในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ ซึ่งรัชกาลที่สี่ท่านทรงเห็นว่าคำพวกนี้ค่ะ เป็นคำที่ไม่สมควรจะพูดถือเป็นคำหยาบ จึงได้ออกประกาศวางโทษเรื่องของการทักอ้วนผอม ขึ้นในวันพฤหัสบดีเดือนหกขึ้นห้าค่ำปีจอค่ะ โดยมีเนื้อหาของประกาศว่าการที่มีผู้ปราศัยทักทายเจ้านายผู้มีบรรดาศักดิ์สูง ด้วยการในพระกายทักว่าอ้วนว่าผอมนี้เป็นอัปมงคล ไม่ควรตามเหตุที่อ้างหลายประการ คือคำว่าอ้วนว่าผอม เป็นคำหยาบคำต่ำคำเลวประการหนึ่ง เอาอาการที่ควรจะวิตกเป็นประมาณว่าดีว่าชั่วในสัตว์เดรัจฉานมาพูดเจรจาในมนุษย์มีศักดิ์สูง ไม่มีประโยชน์ประการหนึ่ง ทำให้กำเริบมิ่งขวัญของกายผู้มีสิริด้วยการเจรจาขัดแก่การที่โบราณห้ามมาประการหนึ่ง ซึ่งคำว่าอ้วน ผอม เป็นคำต่ำคำเลวหยาบนั้นฟังเอาเถิด ปากผู้ดีที่มีอัธยาศัยเมื่อเขาจะต้องพูดว่าเจ้านายผอมไปและอ้วนขึ้น เขาก็ย่อมว่าสู้พระองค์และทรงพระเจริญ เขาไม่ทักว่าอ้วนว่าผอม ถ้าผู้ใดมิฟังขืนกราบทูลทักทายดังนี้จะให้ลงพระราชอาญาทวนด้วยหวายห้าสิบที นั่นคือประกาศห้ามของรัชกาลที่สี่นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอท คอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ